คุณผู้ชมเคยได้ลองชิมหรือว่าลองกินน้ำผึ้งชันโรงกันแล้วหรือยังนะครับจะมีความแตกต่างจากน้ำผึ้งโดยทั่วๆไปก็คือรสชาติมันจะอมเปรี้ยวกว่าเล็กน้อยนะครับมีชาวสวนที่เชียงใหม่นะครับที่เขาทำสวนผสมผสานอยู่แล้วแล้วเขาก็เลี้ยงผึ้งชันโรงเนี่ยควบคู่กันไปด้วยตอนนี้เขาหยิบเอางานวิจัยนะครับของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาต่อยอดเขาแปรรูปนะครับน้ำผึ้งชันโรงให้เป็นเม็ดบีดนะครับเม็ดบีดนี้ก็เอาไปทำเป็นขนมหรือว่าต่อยอดขายได้อีกทางหนึ่งนะครับไปดูกันว่าออกมาเป็นยังไงแล้วก็เป็นการรณรงค์สนับสนุนให้ชาวสวนหันมาเลี้ยงชันโรงกันมากขึ้นด้วยครับ
ชันโรงหรือผึ้งจิ๋วแมลงในกลุ่มเดียวกับผึ้งแต่ไม่มีเหล็กในกำลังเก็บเกสรน้ำหวานและยางไม้จากต้นไม้หลากชนิดในสวนเกษตรผสมผสานเนื้อที่แปดไร่ตำบลมะขามหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของสวนเพาะเลี้ยงชันโรงเพื่อช่วยผสมเกสรพันไม้ต่างๆโดยเลือกเลี้ยงสายพันธุ์รุ่งอรุณซึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นที่ทนอากาศหนาวได้ดี เมื่อรังชันโรงมีความสมบูรณ์ก็ได้เวลาเก็บน้ำผึ้งชันโรงก่อนจะนำไปบ่มและบรรจุขวดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ลูกค้าส่วนใหญ่คือผู้รักสุขภาพนักกีฬาและผู้สูงวัย
เขาจะเก็บยางของมะม่วงเนี่ยเอาไปทำเป็นกระเป๋าน้ำหวาน หลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำหวานใส่เข้าไปนะครับพอชันโรงไปเก็บน้ำหวานเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ในการย่อยน้ำหวาน หลังจากนั้นมาเอาน้ำหวานไปใส่ในกระเป๋า ซึ่งทำจากยางไม้แล้วก็ปิดฝาจะเกิดการหมักโดยธรรมชาติ ดังนั้นน้ำผึ้งชันโรง จะมีรสชาติหวานปนเปรี้ยว
อีกหนึ่งวิธีในการขยายการตลาดน้ำผึ้งชันโรงคือการแปรรูปน้ำผึ้งชันโรงเป็นเม็ดบีด โดยเข้ารับการสนับสนุนทางวิชาการจากนักวิจัยสาขาวิทยาการสมุนไพรคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ วิธีการคือการสร้างกระบวนการให้น้ำผึ้งเกิดภาวะคงตัวเปลี่ยนจากน้ำผึ้งเป็นเจลโดยการใช้สารโซเดียมอัลจิเนตซึ่งเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลผสมลงในน้ำผึ้ง และใช้สารแคลเซียมคลอไรด์ผสมน้ำต้มสุกและสีผสมอาหารเป็นสารเพิ่มความคงตัว โดยเมื่อหยดน้ำผึ้งผสมโซเดียมอัลจิเนตลงในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์น้ำผึ้งก็จะจับตัวเป็นเม็ดบีดสามารถนำไปเป็นส่วนผสมเครื่องดื่มหรือขนมหวานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
อาจจะปรับเปลี่ยนปรับสูตรอีกสักนิดหน่อยนะครับคือตอนนี้ทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องการที่จะให้อยู่ในรูปของลักษณะเหมือนลูกอมนะครับแล้วก็ ทำการบรรจุในซองพลาสติกที่เราสามารถแกะทานได้เลยนะครับมันก็จะง่ายต่อผู้บริโภคเองแล้วก็มันก็น่าจะสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
วิธีการแปรรูปน้ำผึ้งเป็นเม็ดบีดยังสามารถนำประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์เกษตรได้อีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ กาแฟ หรือจะเป็นน้ำหอมจากดอกไม้ ก็สามารถแปรรูปเป็นเม็ดบีดเพื่อใช้ประโยชน์ให้มีความหลากหลาย สร้างมูลค่าเพิ่ม และขยายการตลาดไปสู่ผู้บริโภคได้มากขึ้น พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน
ชันโรงในประเทศไทยนะครับที่ค้นพบกันแล้วก็เลี้ยงได้นะครับมีอยู่ประมาณ เก้า สกุลด้วยกันจำนวน สิบสอง ชนิด บางจังหวัดบางพื้นที่ก็เรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับเรียกว่าแมงอีโลมก็มีเหมือนกันจะพบมากที่สุดนะครับอยู่ที่จันทบุรีกับสงขลาตอนนี้เลยหันมานะครับเรียกว่าส่งเสริมให้บรรดาชาวสวนเนี่ยได้เลี้ยงชันโรงเอาไว้ในพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยผสมเกสรตามธรรมชาติได้ด้วยครับ